ปิดท้ายกันที่ Health Plus ค่ะสำหรับคุณผู้ชมที่เป็นแฟนๆข่าวของช่องข่าว
ค่ะ
TNN 24 หรือช่องข่าวไหนๆก็ตามอาจจะมีอาการนี้คือกลัวตกข่าว
ค่ะ อื
ยิ่งช่วงที่มีสถานการณ์หลายคนที่ติดตามข่าวจากช่องทางต่างๆ Facebook และ Twitter นี่โอ้โห
ม ค่ะ มือถืออะไรอย่างงี้นี่ดูตลอดนะ
Twitter นี่เป็น
ระเบิด <chuckles>
เขาเรียกว่าอะไรโลกโซเชียลที่ข่าวสารมันไปไวมากทั้งถูกและไม่ถูกนะคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ต้องฝากไว้ด้วยว่าใครที่จะชอบทวิตต่อๆกัน
อืม
ตรวจสอบข่าวก่อนว่ามันใช่หรือเปล่า
จริง
เพราะบางทีพอลือปุ๊บเนี่ย พี่แนนเชื่อไหมว่าเคยได้ forward mail ที่บอกว่า คืนนี้เวลาตี 3รังสีคอสมิกจะมา
อาๆๆ
พุ่งสู่โลก จริง ๆมันเป็นเรื่องแบบ
ค่ะ
April Fool ตั้งแต่ปี 2008 อะ
แต่มันมาเผยแพร่
จนบัดนี้ 2014 ยังมีคนส่งมาอยู่เลย เพราะฉะนั้นต้องการส่งต่อข้อมูลต่างๆเนี่ยก็ให้ระมัดระวังนิดนึงนะคะ
ค่ะ
แล้วลองสำรวจซิว่าคุณผู้ชมเป็นโรคกลัวตกข่าวหรือเปล่า
อื
หรือว่าเป็นตัวย่อว่า
ม
FOMO
ตายแล้วชื่อเก๋ค่ะ
เดี๋ยวไปดูซิว่าโรคนี้เป็นยังไงใน Health Plus ค่ะ
ค่ะ
ถ้ารู้สึกว่ากระวนกระวายใจ รู้สึกตื่นตัวอยากรู้เรื่องคนอื่น รู้สึกตื่นเต้นเกินเหตุ อยากรู้ทุกเรื่อง ถ้ามีอาการเหล่านี้นะคะ เข้าข่ายโรคกลัวตกข่าวค่ะ ใช่แล้วค่ะ ฟังไม่ผิดนะคะ โรคกลัวตกข่าว โรคประหลาดที่ไม่ได้เป็นที่ตัวร่างกาย แต่ว่ากำลังจะกลายเป็นโรคฮิต นั่นก็คือ fear of missing out หรือจะเรียกกันง่ายๆว่าโรคกลัวตกหล่นข่าวสารใหม่ๆ หากไม่ได้ออนไลน์โซเชียลเพื่ออัปเดต เรียกได้ว่าเป็นกระแสโรคใหม่กันเลยทีเดียวค่ะ อย่างที่รู้ๆกันนะคะว่าโซเชียลเน็ตเวิร์กเป็นสิ่งที่จำเป็นในชีวิตประจำวันของมนุษย์เราไปแล้ว ดูง่ายๆค่ะ อย่างวงการข่าวช่องต่างๆ ที่นำเอาข้อมูลทางโซเชียลมาเป็นองค์ประกอบในการนำเสนอข่าวสาร ให้ผู้ชมได้ติดตามนะคะ ซึ่งก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียค่ะ ข้อดีนะคะคือเร็วฉับไวทันเหตุการณ์ ส่วนข้อเสียนะคะ บางข้อมูลก็ไม่ใช่เนื้อหาที่ถูกต้อง 100% ทำให้ต้องมาตามแก้ข่าวกัน ก็มีให้เห็นอยู่บ่อยๆค่ะเลยทำให้มนุษย์นะคะกลายเป็นโรคเสพติดข่าวไปโดยปริยาย ซึ่งก็ไม่ได้มีผลโดยตรงทำให้เสียชีวิตหรือเป็นโรคร้ายนะคะ แต่หากติดมากเกินไปก็ย่อมมีผลข้างเคียงอย่างแน่นอนค่ะ ทำให้เห็นนะคะว่าปัจจุบันเราให้ความสำคัญกับโซเชียลเน็ตเวิร์กมากแค่ไหน ซึ่งจะว่าไปแล้วมันก็เติบโตไปตามเทคโนโลยีที่อัปเดตรายวัน อุปกรณ์ที่ทันสมัย เครือข่ายที่รวดเร็วและกว้างขวาง ทำให้คนเข้าถึงข้อมูลได้ง่ายและเร็วขึ้นคราวนี้นะคะก็อยู่ที่ตัวคุณแล้วล่ะค่ะ ว่าจะเลือกที่จะเสพมันอย่างไร ว่าแต่ใครเป็นโรค FOMO แล้วบ้างคะ
ทราบแบบนี้แล้วนะคะ อาจจะต้องลดลงไปหน่อยนะคะ คือกลัวตกข่าวมันก็ดี อัปเดตให้ทันก็ดี แต่ว่าถ้าอัปเดตตลอดเวลาเกินไปบางที ข้อมูลมันเหมือนคอมพิวเตอร์พี่แนน overload เข้ามามากเกินไปเนี่ย
ค่ะ อืม
เครียดได้เหมือนกันนะคะ
แต่พี่เป็นประเภทแบบกลัวตกข่าวอ่านนะแต่ไม่เชื่อ
เออเอ้ยมันต้องเป็นอย่างนี้ต้องเป็นอย่างนี้ต้องเป็นอย่างนี้
<laughs> เป็นพวก จริงคือไม่เชื่อก่อนแล้วก็ต้องอ่านหลายๆแหล่งข้อมูล
ใช่ ใช่หรือบางทีถ้ามีคนส่งข่าวต่อมา เราต้องถามก่อนว่าเอามาจากแหล่งไหนคะ
ค่ะ แล้วพี่ไม่เคยส่งต่อด้วย
คือมีที่มาไหมเออ
เพราะรู้สึกว่าใครก็ไม่รู้ยิ่งในโซเชียลนะมันมาง่ายมาก broadcast ทีเดียวนี่ไปกันทั่วประเทศเลยทั่วโลกเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ถ้าไม่มั่นใจแหล่งข่าวอย่าเพิ่งเผยแพร่เด็ดขาดนะคะ
ค่ะ ง่ายที่สุดเลยค่ะก็เช็คข่าวข้อมูลที่เป็นจริงทันกระแสได้ทาง TNN 24 ของเรานั่นเองนะคะขายของเก่งไหมคะ
ถูกต้องค่ะ ที่สุดค่ะ
<laughs> แต่ถ้าอยากเช็คข่าวคราวในแวดวงสุขภาพแล้วก็เคล็ดลับในการดูแลตัวเองก็มาติดตามรายการเรากันได้กับ
ค่ะ
Time for Health นะคะแต่ว่าวันนี้สองสาวขอตัวไปดูแลสุขภาพก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
โอเค สวัสดี